นะ เอาอย่างนี้นะก็ไม่ได้นะ แค่นี้ก็ยังไม่ได้เลยนะ ต้องแบบค่อยๆค่อยๆแบบอู้ เหยียดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเหยียดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะอยู่ดีว่าสบาย นี่ นั่งขัดสมาธินั่งอะไรได้แต่ก่อนไม่ได้เลย จริงๆทรมานมาก นี่สบายวิ่งขึ้นวิ่งลง แต่ก่อนแค่แค่บันไดนี่นะโอ้ยแบบ คือมันปวดอ่ะ บอกไม่ถูกเลยว่ามันปวด ทรมานนะอืม
เป็นยังไงคะ
ก็ปวดอะค่ะ ปวดอย่าปวดแบบปวดอะ คืออย่างนี้ก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ คือขยับขาไม่ได้อะคือต้องตื่นนอนมาคือต้องคลานไต่ทั้งฝาออกมาครั้งสุดท้ายที่มันปวดมากอะไต่ทั้งฝาออกมา แล้วก็ไปโรงพยาบาล หมอก็ไปฉีดยาให้ นอนฉีดยา ก็ไม่ดีขึ้น แม่ก็ต้องไปกายภาพอีก เป็นเดือน สามสี่เดือนเกือบเกือบปีมั้ง ก็จนแม่ได้กินยาที่ลูกเอามาให้นี่แหละ ก็เออมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดูโปรเฟตเนี่ยแม่ก็ได้ได้เนี่ยทุกคืนนะก่อนนอนนะหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดกินมาเออเรื่อยๆค่อยดีขึ้นดีขึ้น จากแม่ที่เคยแบบแค่ปั่นจักรยานนะไปไปปั่นจักรยาน หลังๆมาแม่เริ่ม squat เว้ย squat ได้สิบบ้างยี่สิบบ้างหลังๆมาถึงนี่ squat วันละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีชกมวยมีอะไรก็ firm ขึ้นก็ก็ด้วยที่เข่ามันไม่เจ็บไงมันเลยทำได้ แค่แต่โอ้โหนั่งย่อลงยังไม่ได้เลยจ้า แต่เดี๋ยวนี้ squat นะแบบว่าสาวๆนี่อายเลยแหละ อย่าแบบคีโมนิดหนึ่งตอนแรกแม่ก็ไม่ชอบแม่ anti พวกยายาอะไรนี่มากเลยนะแม่ไม่ค่อยชอบกินยาว่างั้นเถอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินยา การดูแลตัวเองก็อาหารก็ อืม ก็ออกกำลังกายนี่แหละ แต่ถ้าไม่ได้ยานี้ช่วยนะการออกกำลังกายแม่ก็ไม่ประสิทธิภาพดีหรอกนะ มันก็ช่วยได้ดีเยอะเลยนะ ก็ลองดูละกัน อืม
ตอนนี้แม่เป็นไงเดินขึ้นบันได
ก็หลายรอบอยู่นะเนี่ย ตามแมวอ่ะ สลับกับแมวขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ วันหนึ่งก็หลายรอบอยู่นะ ก็โอเคนะ แต่ก่อนขึ้นไม่ได้นะบันไดอ่ะ บ้านอยู่ชั้นล่างก็ยังดีหน่อย โอ้ดีดีขึ้น นอนก็ไม่ปวดขา อู้แต่ก่อนเวลามันปวดนะ แค่นอนอย่างนี้เถอะ ไม่อยากจะบรรยายเลยว่ามันเจ็บยังไง ถ้าคนไม่เจ็บแล้วจะบรรยายไม่ถูกว่ามันเจ็บยังไง มันเจ็บยังไง แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะหายได้จนมาแบบถึงวันเนี้ยก็อยากไปเที่ยวได้อีกเนาะมีขาดีแล้วก็ เออ มีล้อที่ดีแล้วก็ไปได้อีก